ตอนเมื่อดาวอุลตร้าส่องแสง มนุษย์ต่างดาวนัคเคิลที่หวังยึดครองโลกได้ใช้เหล่าสัตว์ประหลาดในการศึกษาอาวุธของอุลตร้าแมน และหลังจากนั้นก็นำไปฝึกให้กับสัตว์ประหลาดแบล็คคิงเพื่อที่จะใช้มันให้มาสู้กับอุลตร้าแมนนอกจากนี้ยังฆ่าอาคิและสกตะเพื่อให้อุลตร้าแมนเกิดความทุกข์ใจ ดังนั้นอุลตร้าแมนจึงใช้อาวุธอะไรไม่ออกและไม่สามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดได้อุลตร้าแมนจึงพ่ายแพ้ต่อมนุษย์ต่างดาวนัคเคิลซะแล้ว ท่ามกลางโลกที่มืดมิด อุลตร้าแมนยังคงเดินทางสู่ความตายต่อไป
ขอบใจมาก โอกะ คิจิดาจะไม่ติดต่อกลับมาหรือไงที่ไปหาโก
ค่ะยังเลยค่ะ
อืม
หัวหน้าคะสัญญาณฉุกเฉินค่ะ
อืม ไหน ฮะ แย่แล้ว สถานีอวกาศ บี วัน กำลังถูกยานอวกาศโจมตี
บี วัน
ออกปฏิบัติการได้แล้ว
ครับ
คุณโอกะเตรียมยานอวกาศให้ด้วย
เดี๋ยวก่อนค่ะหัวหน้า
เกิดอะไรขึ้น
ฐานเราถูกสนามแม่เหล็กแรงสูงปกคลุมอยู่นะคะ
ฮะ
หืม
ฮะ
อ๋อถ้าส่งจรวดทำงานไม่ได้ค่ะ
เครื่องวิทยุก็ใช้การไม่ได้เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับเราทำอะไรไม่ได้เลยนะสิ
ถ้าไม่รีบมีวันเอาเสร็จแน่
ไม่มีวิธีแก้ไขเลยหรือยังไงเนี่ย
ประตูหมายเลขหนึ่งก็ถูกปิดครับ
ฮะ
หืม
กำลังมีปัญหากันอยู่ละสิท่า
คุณเป็นใครกันได้
<laughs> มาใกล้ๆเราเป็นมนุษย์ต่างดาวนักเคิล อีกไม่นานโลกนี้ก็จะตกเป็นของพวกเราแล้ว
ว่าไงนะ อย่าพูดบ้าๆนะ
<laughs> ถ้าทางคงจะไม่เชื่อละสินะ
ฮะ
เห็นภาพหรือยัง
หน่อยนะแกตราบใดที่แมทยังอยู่แกอย่าหวังครองโลกเลย
ใช่ไอ้บ้า
คำอะไรของแกเล่า
ปกติก็พึ่งอุลตร้าแมนอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ
ว่าไงนะ
แต่เทพเจ้าของพวกคุณ อุลตร้าแมนนั่นน่ะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ตอนนี้ไม่มีอะไรที่เราจะต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว
นี่
แกใช่ไหมที่ขโมยซาตานแซดไปอ่ะ
พวกเราน่ะ ไม่ชอบใจที่เห็นโลกนี้อยู่กันอย่างสงบสุข ซาตานสัตว์ เราจะนำไปใช้เป็นอาวุธ ขอให้หน่วยมัด จงยอมจำนน ภายในสิบสองชั่วโมง ถ้าไม่อย่างนั้น เราจะเริ่มโจมตี
คิดรู้ว่าแม้จะเชื่อฟังคำสั่งของแก
ถ้าอย่างนั้นเราจะให้ดูของดีก็แล้วกัน
ท้าทาย
ฮะ บี วัน นี่นะ
อ๋ออ๋อ
นี่
บ้าที่สุด แบบนี้ต้องหาทางหยุดมันให้ได้
ยานอวกาศนั่นกำลังมาที่โลกเนี้ย
เออหัวหน้าครับ
เรายังมีอย่างอื่นต้องทำอีกมากนะ
ถ้างั้น จะปล่อยยานนั้นไว้เหรอครับเนี่ย
เออ บางทีมนุษย์ดาวนักเคิลอาจจะมีฐานอยู่ใกล้กับโตเกียว ยานที่พวกมันจะระดมมาเนี่ยต้องมุ่งหน้าไปที่ฐานนั่นแน่ เราต้องใช้เครื่องตรวจจับคลื่นหาฐานลับของพวกมันให้ได้เลย
จะชิงซาตานซัดคืนมาใช่ไหมครับ
อืมใช่แล้ว มินามิ
ครับ
เวโนะ
ครับ
เตรียมออกปฏิบัติการทันทีแล้วติดต่อมาก่อนคลื่นถูกตัดระวังตัวให้ดีด้วยนะ
ครับ
ที่นั่นเอง
ไป เวโนะ เอาละ เราต้องระเบิดเจ้านี่ก่อน
ครับ
เตรียมระเบิดได้ โอเค เรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
ไปเลยไป ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเปิดไม่ออกอ่ะมันติด
ใช้ลิฟต์นั่นเร็ว
เฮ้ย มาเปิดไม่ออกอีกแล้ว
บ้าที่สุดเลย <laughs> จงระเบิดไปพร้อมๆกับ ระเบิดนั่นเถอะ
บ้าที่สุดเลย
ฮะ ปิดสวิตช์ก่อนครับ ฮะ อุลตร้าแมนที่ถูกพาตัวมาดาวนัคเคิลกำลังรอการถูกประหาร อุลตร้าแมนที่อยู่ในสภาพครึ่งเป็นครึ่งตายกำลังจะถูกทารุณเพิ่มขึ้นอีก
อ้าว ทำไมช้าจังเลยเป็นห่วงแทบตาย
ขอโทษด้วยนะ ยังหาไม่เจอเลยเจ้าฐานนั่นน่ะ
เสียเวลาที่สุดเลย
โง่ที่สุด ทำไมถึงไม่รีบติดต่อกลับมา คุณยังอยู่หน่วยแมทหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ว่าไงนะเฮ้ย
มินามิ
เฮ้ย
เฮ้ยจะทำอะไรหัวหน้าเนี่ย
ผม ผมหัวหน้านะเดี๋ยว
นี่เนี่ย
ใจไม่ออก
โอ้ นี่
อ่ะ
เนี่ยไง ไง
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่
โอ้โอ้ยเจ็บ
อ๋อ เราเป็นอะไรไปเนี่ย
โอ้ย
จำไม่ได้หรือไงอ่ะ
โอ้
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะ
โอ้ย
อ๋อ
โอ้จำได้ว่าเราอยู่ที่ห้องตรวจจับคลื่นอวกาศนี่โอ้
เฮ้ห้องตรวจจับคลื่นอวกาศใช่ไหม
ครับ
คิจิดะไปเร็ว
โอ้
หัวหน้าคะ ทั้งสองคนถูกสะกดจิตมา ระวังตัวด้วยนะคะ
ผมรู้แล้ว เดี๋ยวก่อน ห้องนี้ อึ๊บ มันไม่ระเบิด
เฮ้ยฮะ เอ๊ะ โอ้
เฮ้ย โอ้
ส่งข้อมูลอิบุกิเรียวและคิชิดะฟูมิโอะมา
ครับ
คราวนี้ก็จะบงการแมทได้เหมือนกับเจ้าแบล็คคิงแล้วล่ะ ดาวนักเคิลเราชนะแน่ ให้มินามิ และอุเอโนะจัดการโอกาสสักครับ
คุณมินามิ คุณโอเอโนะเข้มแข็งไว้ค่ะ จะทำอะไรกันนะคะ คุณโอเอโนะ คุณมินามิ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืมหยุดหยุด
เฮ้ย
นี่
ไม่ล่ะ เฮ้ย
ในขณะเดียวกันที่ดาวนัคเคิลก็กำลังจะมีการประหารอุลตร้าแมน กองทัพยานอวกาศของเราจะถึงโลกในไม่ช้านี้ ตอนนี้โลกมนุษย์กลายเป็นของเราชาวดาวนัคเคิลแล้ว <laughs> เอาละ รีบจัดการประหารอุลตร้าแมนได้แล้วอย่าให้เหลือแม้แต่ซาก
เมื่ออุลตร้าแมนเสียท่าพวกมันเราก็ต้องร่วมมือกันช่วยเหลือเขาช่วยกันหน่อยนะ
รู้แล้วครับ ไปช่วยอุลตร้าแมนกันได้เลย
อืม
Seven, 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 seven.
君にも見えるウルトラの星、遠く離れて地球に一人、怪獣退治に使命をかけて燃える街にあとわずか、轟く叫びを耳にして帰ってきたぞ帰ってきたぞウルトラマン。
หัวหน้าครับ
หืม
ผมหนีออกมาได้แล้ว ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะครับ คือว่า ผมถูกมนุษย์ต่างดาวจับไป ห้องตรวจจับคลื่นอวกาศคือฐานลับของมันนะครับ หืม เป็นอะไรไปอ่ะ ทุกคนดูแปลกๆนะ เอ๊ะ อืม คุณโอกาสไปไหนฮะ
โก
มีอะไรครับหัวหน้า
คุณเจตนาทิ้งหน้าที่ไปใช่ไหม
ว่าไงนะครับ
คุณกลัวที่จะต้องสู้กับสัตว์ประหลาด ก็เลยหนีไปซ่อนตัวใช่ไหม
นี่มันอะไรกันเนี่ยหัวหน้าคิดว่าผมเป็นคนแบบนั้นเหรอครับ
มินามิ
ครับ
จัดการจับโกไปยิงเป้าซะ
ครับ
เฮ้ย
ดี
จะทำอะไรเนี่ย
อืม
หัวหน้า นี่มันหมายความว่ายังไงกันครับ นี่พวกเขาจะยิงเป้าเราจริงๆเหรอเนี่ย มันน่าแปลกจริงๆเลย
คุณโกคะ ทุกคนถูกมนุษย์ต่างดาวมันควบคุมอยู่นะ
ใช่จริงๆด้วยเย้เย้
เฮ้ย เฮ้ย
เย้
โอ้ย
มา อืมอืมอืม
โอ้ โอ้
ฮะ ฮะ นี่มันเครื่องรับคลื่นอุลตราโซนิก
ทุกคนก็มีเหมือนกัน
ดึงออกให้ทุกคนซะ
ค่ะ จะไปไหนคะ
ห้องตรวจจับคลื่น อากิจัง คุณสกตะ ต้องตายเพราะเรา ฮะ หน่อย คราวนี้จะจัดการแกให้ได้
หัวหน้า
ฮะอุลตร้าแมนยังไม่ตายครับ
โอ้แต่แย่แล้วถูกมาเล่นงานอีกแล้วล่ะ
โอ้ โห
ดีละ เราต้องไปช่วยอุลตร้าแมนเดี๋ยวนี้ ปฏิบัติการได้
ค่ะ
ครับ
เราไป
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ อะ
หัวหน้า
เป็นไงบ้างคะหัวหน้า
ผมไม่เป็นไร อ๋อแย่แล้วรีบหลบเร็ว โอ้ย โอ้ โอ้อุยโน โอกา เป็นไงบ้าง
หัวหน้า
อุยโน
หัวหน้าไม่เป็นไรครับ
ฮะ โอกา โอกา ทำใจดีเอาไว้
หัวหน้า
โอกา
บ้าที่สุด
ปุ่มเตือนของอุลตร้าแมนกลายเป็นสีแดงแล้วแต่อุลตร้าแมนจะแพ้ไม่ได้เพราะกำลังใจจากอุลตร้าแจ็คและอุลตร้าเซเว่นเป็นสิ่งที่ช่วยเขาอยู่
เฮ้ยสำเร็จเอามันเลย
อย่าเพิ่งคิดว่าแกจะชนะล่ะ อีกไม่นานเมืองโตเกียวจะต้องระเบิดเป็นจุนมหาจุนแน่
ชนะแล้วฮ่าฮ่า
แต่ว่ามันบอกว่าโตเกียวจะระเบิดนะคะ
มันต้องใช้ซาตานซัดแน่แหละ
แล้วเราจะหามันได้ยังไงอ่ะ
ไม่ต้อง จุดที่จะตั้งระเบิดได้ มันน่าจะเป็นจุดนั้นตามมา
ค่ะ
อ๋อ โก
โอ้โห
อ๋ออยู่นี่เอง
วิเศษมาก ทำได้ดีมากเลย
เกือบไม่ทันแล้วล่ะครับ
ค่อยๆนะค่อยๆนะนั่นแหละค่อยๆค่อยๆอย่างนั้นแหละ ค่อยๆนั่นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น หัวหน้าครับวันนี้เราไปฉลองกันเถอะ
แน่นอนอยู่แล้ว
นี่
งั้นไปกันเลยไปเฮ้ยโกไป
หัวหน้าครับ
อืม
ผมต้องขอตัวนะครับ
งั้นเหรอ จริงด้วยสินะ
อ๋อ งั้นผมฝากด้วยนะ
คืนนี้วันคริสต์มาสอีฟนะคะอย่าลืมซะละ
แล้วเจอกัน ไปกันหรือยังล่ะ
เออครับ
เจโร่คุง ฮะ สกตะเจโร่คุงอยู่นี่หรือเปล่าครับ
อ้าวคุณโก
เชิญเข้ามาเลยค่ะ
คุณโก Merry Christmas ครับ